ชีส ถูกต้อง
โอ้ยเหี้ย
อ่าถ้าเกิดชีสไม่พอเดินมาหยิบที่โต๊ะครูนะครับ
เจจันอ่าประวันให้ไอ้บินด้วยครบครับ
เบนแบง Bing Ben Bong Bing
ฉัน
เป็น Bong and
อ่าจิ้มหนึ่ง A N D
A N D
อ่านและ
and และ
A N D
A N D
อ่านและ
and และ
A N D
A N D
อ่านและ
and และ
สอง P L A Y
P L A Y
Play เล่น
Play เล่น
สอง P L A Y
P L A Y
Play เล่น
Play เล่น
สอง P L A Y
P L A Y
Play เล่น
Play
สามบาสเกตบอล
B A S
นักเรียนนักเรียนตั้งใจหน่อยนะถ้าคำศัพท์นี่จำไม่ได้นี่จบข่าวเลยนะครับ ไม่มีอนาคตแล้วนะ เอาเลือกเอาก็แล้วกันใครอยากจะเหม่อจะบ้าจะบอก็ครูก็เหนื่อยแล้วเนี่ย อ่าสามบาสเกตบอล
B A S K E T B A L L บาสเกตบอล
สามบาสเกตบอล
B A S K E T B A L L บาสเกตบอล
อ่านเสียงดังฟังชัดเอานิ้วจิ้มตามไปด้วยสามบาสเกตบอล
B A S K E T B A L L บาสเกตบอล
สี่ brother พี่ชาย
B R O T H E R brother พี่ชาย
สี่ brother พี่ชายน้องชาย
B R O T H E R brother พี่ชายน้องชาย
สี่ brother พี่ชายน้องชาย
B R O T H E R brother พี่ชายน้องชาย
ห้า sister พี่สาวน้องสาว
S I S T E R sister พี่สาวน้องสาว
ห้า sister พี่สาวน้องสาว
S I S T E R sister พี่สาวน้องสาว
ห้า sister พี่สาวน้องสาว
S I S T E R sister พี่สาวน้องสาว
หก watch จ้องดู
W A T C H watch จ้องดู
หก watch จ้องดู
W A T C H watch จ้องดู
หก watch จ้องดู
W A T C H watch จ้องดู
เจ็ด him เขา
H I M him เขา
เจ็ด him เขา
H I M him เขา
เจ็ด him เขา
H I M him เขา
แปดแปด they พวกเขา
T H E Y they พวกเขา
แปด they พวกเขา
T H E Y they พวกเขา
แปด they พวกเขา
T H E Y they พวกเขา
เวลาเวลาอ่านนะดูตามไปด้วย จิ้มไปด้วย แล้วก็อ่านเสียงดังๆเก้า sat นั่ง
S A T sat นั่ง
เก้า sat อันนี้มันเป็นช่องที่สอง
สองของ sit
เก้า sat นั่ง
S A T sat นั่ง
เก้า sat นั่ง
S A T sat นั่ง
สิบ bench ม้านั่งยาว
B E N C H bench ม้านั่งยาว
สิบ bench ม้านั่งยาว
B E N C H bench ม้านั่งยาว
สิบ bench ม้านั่งยาว
B E N C
H bench ม้านั่งยาว
สิบเอ็ด ate กิน
A T E ate กิน
สิบเอ็ด ate กิน
A T E กิน
สิบเอ็ด ate กิน
A E T ate กิน
สิบสอง his ของเขา
H I S his ของเขา
สิบสอง his ของเขา
H I S his ของเขา
สิบสอง his ของเขา
H I S his ของเขา
สิบสาม bread ขนมปัง
B R E A D bread ขนมปัง
สิบสาม bread ขนมปัง
B R E A D bread ขนมปัง
สิบสาม bread ขนมปัง
B R E A D bread ขนมปัง
สิบสี่ read อ่าน
R E A D read อ่าน
สิบสี่ read อ่าน
R E A D read อ่าน
สิบสี่ read อ่าน
R E A D read
สิบห้า her ของเธอ
เชียร์ของเธอ
อุ้ยครูโทรผิดคนอะโทรเปิดหาครูอะ
อย่าอย่างนี้ได้ป่ะ บางทีแบบครูจดจ่อว่ามาเป็นผู้ปกครองแล้วแบบว่ามาแกล้งๆอะไรเงี้ยรำคาญบอกตรงๆสิบสอง his ของเขา
H I S his ของเขา
สิบสอง his ของเขา
ครูไอ read ไม่ใช่เหรอครู
ถึงนี้ไม่ใช่เหรอครับ ใช่
ก็เนี่ยเราทำให้รบกวนสมาธิไปหมดเลย เอาถึงคำที่เท่าไหร่
สิบสี่
สิบสี่ read อ่าน
R E A D read อ่าน
สิบสี่ read อ่าน
R E A D read อ่าน
สิบสี่ read อ่าน
R E A D read อ่าน
สิบห้า her ของเธอ
H E R her ของเธอ
สิบห้า her ของเธอ
H E R her ของเธอ
สิบห้า her ของเธอ
H E R her ของเธอ
สิบหก book หนังสือ
B double O K book หนังสือ
สิบหก book หนังสือ
B double O K book หนังสือ
สิบหก book หนังสือ
B double O K book หนังสือ
สิบเจ็ด happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
สิบเจ็ด happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
สิบเจ็ด happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
อ่านเพจสิบเจ็ด happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
เฮ้ยอ่านดีๆหน่อยได้ไหมวะมันรำคาญว่ะเรียกไอ้ประเภทเรียกร้องความสนใจเนี่ยอย่างก็น่ารักตายอ่ะ ไม่ได้มีเสน่ห์ไม่ได้มีความน่ารักเลยสิบเจ็ด happy มีความสุข
H A P P Y
happy มีความสุข
สิบเจ็ด happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
สิบเจ็ด happy มีความสุข
H A P P Y happy มีความสุข
เอานิ้วจิ้มภาษาอังกฤษตามอ่านตามดังๆ แล้วก็ดูแล้วก็ดูตามไปด้วย ปากนะอ่านดังๆสิบแปด together ด้วยกัน
T O G E T H E R together ด้วยกัน
สิบแปด together ด้วยกัน
T O G E T H E R together ด้วยกัน
สิบแปด together ด้วยกัน
T O G E T H E R together ด้วยกัน
สิบเก้า who ใคร
W H O who ใคร
สิบเก้า who ใคร
W H O who ใคร
สิบเก้า who ใคร
W H O who ใคร
ยี่สิบ where ที่ไหน
W H E R E where
ที่ไหน
ยี่สิบ where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
ยี่สิบ where ที่ไหน
W H A R E where ที่ไหน
ยี่สิบเอ็ด sit นั่ง
S I T sit นั่ง
ยี่สิบเอ็ดที sit นั่ง
S I T sit นั่ง
ยี่สิบเอ็ด sit นั่ง
S I T sit นั่ง
ยี่สิบสอง do ทำยี่สิบสอง
D O ท
do ทำยี่สิบสอง
D O do ท
do ทำยี่สิบสาม
D O ดูท
while ขณะที่
W H I L E
Y L ขณะที่
ยี่สิบสาม while ขณะที่
W H I L E Y L ขณะที่
ยี่สิบสาม while ขณะที่
W H I L E Y L ขณะที่
เบรกเบรก.